พระราชบัญญัติป่าชุมชนได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเจตนารมณ์ของกฎหมายมุ่งหมายที่จะให้บุคคลและชุมชนได้รับประโยชน์จากป่าชุมชน เมื่อชุมชนได้รับประโยชน์จากป่าชุมชนก็จะเกิดเจตคติในการที่จะร่วมกันป้องกันดูแลรักษาร่วมกับรัฐ โดยที่จะเข้ามาในการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมายและป้องกันมิให้มีการบุกรุกพื้นที่เพื่อที่จะฟื้นฟูดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลและยั่งยืนเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานไทยต่อไปกฎหมายป่าชุมชนฉบับนี้เป็นกฎหมายที่พี่น้องประชาชนรอคอยกันมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบแปด ปีเพราะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และมีผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชนขึ้นมาอีกหลายฉบับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชนโดยภาคประชาชนเป็นผู้เสนอและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชนได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการซึ่งกฎหมายป่าชุมชนฉบับนี้นับว่าเป็นกฎหมายส่งเสริมที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกับรัฐในกฎหมายฉบับนี้จะมีโครงสร้างของคณะกรรมการที่มีหน้าที่และอำนาจตามที่กฎหมายกำหนด สาม ระดับ คือ หนึ่ง คณะกรรมการนโยบายป่าชุมชนซึ่งมีหน้าที่ในการตรากฎหมายอนุบัญญัติและกำหนดนโยบายด้านป่าชุมชน สอง คณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัดซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลและส่งเสริมป่าชุมชนในท้องที่จังหวัด สาม คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนในระดับหมู่บ้านจะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการป่าชุมชนให้สมดุลและยั่งยืนตามที่กฎหมายกำหนดป่าชุมชนเดิมที่กรมป่าไม้ได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งป่าชุมชนก่อนวันที่พระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับจะเป็นป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าชุมชนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นไปตามมาตรา เก้าสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อย ซึ่งปัจจุบันมีอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ป่าชุมชน และป่าชุมชนที่จะจัดตั้งขึ้นใหม่ตามพระราชบัญญัตินี้ในสองส่วนนี้จะต้องมีการจัดทำแผนการจัดการป่าชุมชนเพื่อใช้เป็นกลไกในการบริหารจัดการป่าชุมชนอย่างสมดุลและยั่งยืนจึงมีความจำเป็นที่ภาครัฐจะต้องช่วยสนับสนุนชุมชนในการเขียนแผนการจัดการป่าชุมชนให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมาย ซึ่งแน่นอนตามภาษากฎหมายและอนุบัญญัติจะเป็นภาษาที่ยากต่อความเข้าใจ ดังนั้นท่านอธิบดีกรมป่าไม้จึงได้ดำริให้มีการจัดสื่อการสอนแนะนำวิธีการเขียนแผนการจัดการป่าชุมชน เพื่อให้เจ้าหน้าที่และชุมชนได้เรียนรู้และเข้าใจวิธีการเขียนแผนการจัดการป่าชุมชนได้อย่างเหมาะสมเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย จึงได้เรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขวัญชัยดวงสถาพรจากคณะวนศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ในด้านการเขียนแผนมาสอนวิธีการเขียนแผนการจัดการป่าชุมชนอย่างง่ายๆค่ะ